ค่ะ น้ำอ้อยวราภรณ์นะคะเอ่อกับ Mister Humus นะคะ วันนี้น้ำอ้อยพา มา เอ่อ มา ตามในเรื่องของน้ำหมักเรานะคะ ทีนี้น้ำหมักเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลย ส่วนใหญ่แล้วน้ำอ้อยกราบเรียนไว้ก่อนว่าที่บ้านน้ำอ้อยอะค่ะมะม่วงมันจะเยอะมากเลยเพราะมะม่วงรอบบ้านเลยนะคะ อันนี้มหาชนกนะคะ ก็เราก็มาหมักค่ะ ที่จริงแล้วมันจะต้องหั่นนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยส่วนแกนเนี่ยที่จริงแล้วมันก็ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เราก็พวกแกนเนี่ยเราก็เอาออกนะคะ แต่ถ้าบางทีน้ำอ้อยมาตามทีหลังก็เราก็มา เอาออกเองนะคะ ก็คืออันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ในในส่วนของ Mister Humus เราเราทำน้ำหมักคุณภาพเราต้องใช้น้ำตาลทรายแดงทั้งหมดในกระบวนการนะคะ อันนี้อ่ะน้ำอ้อยใส่ไปประมาณหนึ่งกิโลนะคะน้ำอ้อยจะใส่ อันนี้คือเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ ที่เขาอยู่ในนี้นะคะ ที่เขาอยู่ในน้ำหมัก ทีนี้เดี๋ยวไม่ให้ดูนะคะ ก็คือใส่น้ำตาลทรายแดงไปปุ๊บ อันนี้จะเป็นถังที่ใช้มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงที่เป็นในบ้านเรานี่แหละค่ะ ทั้งมะม่วงแล้วก็เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเราก็ปลูกเอง แล้วก็จะเป็นเอ่อถ้าอย่างเงี้ยถ้าท่านผู้ชมเจอนะผู้ชมเอาออก มันไม่มีประโยชน์แกนมัน ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะ เราต้องอยู่กับน้ำหมักให้ได้นะคะ จะมากลัวหนอนก็ไม่ได้เมื่อก่อนนั้นไม่เป็นคนที่กลัวหนอนมากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือรู้ว่าเขาช่วยเราขนาดไหนบ้างนะคะเนี่ยเห็นไหมนี่แกนมะม่วงนะคะไม่มีประโยชน์ ทีนี้ถ้าเกิดเอ่อ ถ้าถ้าน้ำหมักเราจะไม่มีกลิ่นก็คือหมายความว่าถ้าน้ำหมักเรามีกลิ่นนะคะเอ่อเราต้องเอาน้ำตาลทรายแดงนี่ค่ะ ผสมกับน้ำนะคะหนึ่งต่อห้า น้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะ ต่อน้ำห้ากิโลเราก็ใส่ คะเนเอานะคะเห็นว่าก็คะเนเอา ก็ประมาณน้ำห้ากิโล ใส่ไปใช่ไหมคะว้ายเต็มเต็มหน้าเลยท่านก็ท่านผู้ชมก็ใช้ พายคนนะคะ เนี่ย คนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นว่าเนี่ยมะม่วงเยอะมากเลยในบ้านนะคะ เราเรามีมะม่วงเยอะ เพราะว่าทั้งบางที มะม่วงแอปเปิลก็ยังมีเลยค่ะ เพราะว่า เรา ทานไม่หมด บางทีเราทานไม่หมดเราก็ เอามาหมักนะคะ เนี่ยแกนพวกนี้ไม่มีประโยชน์เราก็ทิ้ง เพราะว่ามันจะเสียเนื้อที่เปล่าๆ ถ้าเราทำน้ำหมักเราจะต้อง อย่างเงี้ยแหละค่ะ นี่คือเบื้องหลังความ ส่วนหนึ่งของของของ Mister Humus เรานะคะ อ่ะนี่ก็เปลือกทุเรียน เปลือกทุเรียนเราก็มาหมักนะคะ เพราะว่าเราต้องวนลูป เอ่อเรามีลูกค้าทุเรียนเยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่ทุเรียนที่เราทานเราก็จะเอาเปลือกมาหมักนะคะ แต่ว่าถ้าทุเรียนแบบน้ำอ้อยกินแล้ว มันมีกลิ่นพวกไอ อันนี้ค่ะ อย่างเงี้ยเอาออกเลย นะคะ นี่ เราก็ออก พวกแกนมันไม่มีประโยชน์ค่ะ บางทีพอเราหมักไปปุ๊บแกนมันจะร่อนมาบางทีน้ำอ้อยก็ไม่มีเวลานะ เอามะม่วงเป็นลูกเลยโยนใส่อย่างเงี้ยแหละค่ะอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ถ้าเวลาเขาทิ้งเขาร่อนออกเขาก็จะมีแกนอย่างเงี้ยออกมาเราก็เราก็มาตามดูอีกทีนึงถ้าท่านผู้ชมทำน้ำหมักนะคะ เอ่อเราจะ <laughs> เราก็จะต้องเละแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไม่ควรจะรังเกียจเขา เพราะว่าเขาคือเนี่ยค่ะ รู้ไหมว่ามันเป็นอะไรเนี่ยน้ำอ้อยว่านะมะม่วงของน้ำอ้อยหวานหมดเลยเป็นมะม่วงอกร่องเงี้ยค่ะ มะม่วงหลายสายพันธุ์เลยมหาชนกทีนี้พวกเนี้ยเขาเป็นน้ำตาลทางด่วนเลย เขาเป็นน้ำตาลอย่างดีเลยนะคะพอเราใส่ไปเนี่ยเนี่ยอาหารทั้งนั้นเลย อาหารแล้วก็หนอนนี่ตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อนะคะอย่างหนอน สมมุติถ้าเขาตายอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมหนอนนะ ถ้าเขาตายนะคะพวกหนอนพวกเนี้ยก็เป็นโปรตีนต่อไปก็คือหมักต่อ เราต้องหมักจนเออไม่ไม่ไม่เป็นราดำก็ดีแล้วค่ะ ถ้ายังเป็นราขาวนี่ก็คือเออเรายังสมบูรณ์อยู่ที่จริงแล้วน้ำจะต้องไม่ข้นเกินนะคะนี่น้ำข้นเกินเราก็ต้อง เอ่อถ้าเขาข้นเกินเราก็ต้องเติมน้ำค่ะ แล้วนี่น้ำอ้อยใส่น้ำตาลไปแล้วเมื่อกี้ใส่ไปอีกนิดนึงอะ เพราะมันเยอะอะค่ะอันนี้เยอะข้นเพราะว่าแม่เขากวนเขากวนเขากวนไอ้นี่น้อยหนาก็มีนะคะ บางทีเขากวนไอ้เนี่ยค่ะกวนกวนมะม่วงแล้วก็ทีนี้เขาเอาไปตากไม่ทันนะคะพอตากไม่ทันค้างคืนไว้ ฝ้าขึ้นค่ะราขาวขึ้นก็เลยต้องมาทิ้ง ทิ้งก็คือเราก็มาทิ้งในน้ำหมักเราดีเลยค่ะแล้วก็ส่งต่อให้เกษตรกรต่อนะคะอันนี้คือสิ่งที่ อยู่เบื้องหลัง Mister Humus เราเลยซึ่ง เราต้องทำเองนะคะแล้วก็ไม่รู้จะไปจ้างใครใครก็บางคนเขาก็รังเกียจนะเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเหม็นปุ๊บเรา ทุกอย่างเราก็ต้องทำเองอะค่ะ นี่คือเราต้องลงมืออย่างนี้เลยนะคะไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยวันนี้เราทำสำเร็จโหสวยงาม เปล่าค่ะเบื้องหลังนะคะเราก็ต้อง เอ่อ ทำของเราเองด้วยเพราะว่ายากที่จะมีใครมาทำให้เราบางทีเพราะว่าเขามีกลิ่นนะคะบางคนเขาก็ไม่ชอบอะเหม็นอะก็เข้าใจเขานะบางทีเขาเวียนหัว แต่เราอะคือเราอยู่ได้เพราะเรามันเป็นจุลินทรีย์ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่คือจุลินทรีย์ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เนี่ย จุลินทรีย์ที่เยี่ยมเลย นี่คือเบื้องหลังของเรานะคะเบื้องหลังส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเราเพราะว่าเอ่อไม่ใช่ว่าฮิวมัสอย่างเดียวมันจะทำงานได้นะคะเราก็ต้องมีจุลินทรีย์ช่วยด้วยซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้เราต้องเลี้ยงเขาอย่างดีนะคะ เลี้ยงเขาอย่างดีเลี้ยงด้วยอาหารอย่างดี ก็ต้องมีพวกไอยาคูด้วยนะคะไม่ว่ายาคูนั้นจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ ดีไลท์หรือว่า เอ่อยาคู เราเอามาแล้วเราก็ต้องเอา เอามาให้เขาทานนะคะ ก็คือใส่เข้าไปเนี่ย นี่ก็มีหมากด้วยนะคะ ลูกหมากพวกนี้มีความฝาด เพราะนั้นหมากเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการที่ไล่แมลงนะคะ ฝาด เนี่ยน้ำหมักเราก็ต้องมาดูแลอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาออก น้ำหมักเอาออกเยอะมากเลยท่านผู้ชม เพราะว่ามะม่วงบ้านเราเยอะมาก ถึงว่าทำไมน้ำหมักเรา ได้ผลดีเยี่ยมเลย เพราะว่าเขาส่งน้ำตาลได้เร็วนะคะ เอ่อ พืชไม้ผลเนี่ยต้องการน้ำตาลสูงนะคะท่านผู้ชม เขาต้องการน้ำตาลไปเลี้ยงลำต้นเขาเลี้ยง ลูกเลี้ยงใบเลี้ยงลูกเขาอะที่สำคัญคือใครจะกินนะคะ เปรี้ยวปี๊ดเลยทุเรียน รสชาติก็ไม่ดีหรือส้มเขียวหวานนี่เปรี้ยวจนโห ถ้าเป็นมะนาวว่าไปอย่าง ต้องการความเปรี้ยว แต่อันนี้ไม่ใช่ท่านผู้ชม นะคะ เราต้องการ โอ้โห บางทีก็นะ น้ำหมัก บางทีถ้าเกิดเรา ถ้ามีกลิ่นเนี่ยท่านผู้ชมต้องรีบเอา เอ่อ พวกนั้นใส่เลยนะคะ น้ำตาลทรายแดงอะ ใส่ไปอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เลยนะคะ ใส่ เดี๋ยวว่าจะหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่า เอ่อ เราต้องใช้น้ำอีก น้ำมันก็ยังไม่เต็มร้อยเลยค่ะ ที่มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยตรงที่ว่าถ้าเกษตรกรต้องเหนื่อย ต้องยก ต้องหาม ต้องแบก ต้องหิ้ว ต้องดึง ต้องยก ต้องทึ้ง นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทั้งยก ทั้งดึง ทั้งดึง ทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำหมักบางทีก็มีกลิ่นจัดมากเลยนะคะ โอ้โห ใครเผาป่าคะเนี่ย ดังซะ ก้องภูเขาเรากอเลย เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเอามาทิ้งอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ทิ้งค่ะ เพราะว่า อืม ไม่ทิ้งไม่ได้นะคะ โอ้โห บางทีก็ซากพืชซากสัตว์อะเนาะ กลิ่นเนี่ย โอ้โห ค่ะ อันนี้แสดงว่าน้ำมันต้องใส่น้ำหมักแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า น่าจะมีพวกปลาร้าอะไรอะไรอย่างเงี้ย หอมโชยกลิ่นค่ะ เดี๋ยวน้ำอ้อยขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำอ้อยต้องใช้ อันนี้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่า เอ่อ คุยไปแล้วท่านผู้ชมจะได้ยินเราไหมเนาะ ดูซิได้ยินนะคะ งั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้สำหรับน้ำหมักของ Mr.Humus เรานะคะ น้ำอ้อยจะ เอ่อ ถ้ามีคลิปหน้าเดี๋ยวน้ำอ้อยก็จะมาแบ่งปันให้กันอีกนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยลากลับแล้วเพียงเท่านี้กับน้ำหมักน้ำอ้อย สวัสดีค่ะ